วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องแมวกันดีกว่านะครับ สิ่งที่เจ้าของทำในทุกๆวันจนแมวไม่อยากที่จะเข้ามาใกล้เลยครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากความที่เราใจร้ายนะ แล้วก็ไม่ได้เกิดจากการที่เราเลี้ยงผิดแบบขั้นรุนแรงซะด้วยครับ และมันก็ไม่ได้เกิดจากความที่เราไม่ได้รัก แต่เกิดจากพฤติกรรมแบบเล็กๆครับ ที่ทำซ้ำๆซ้ำๆในทุกๆวัน จนกลายเป็นแรงกดดันโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยนั่นเองครับ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแมวสายพันธุ์อะไรด้วยนะ เพราะว่าแมวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนิสัยมันจะไม่เหมือนกันครับ ดังนั้นครับวันนี้เรื่องแมวเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงสัญชาตญาณพื้นฐานของแมว มันคล้ายๆกันหมดเลย คือมันต้องการที่จะควบคุมโดยใช้ระยะห่างนั่นเองครับ ต้องเลือกครับระหว่างที่จะเข้าใกล้หรือว่าถอยดี และต้องการโลกที่คาดเดาได้ครับ ความต่างของแต่ละสายพันธุ์ไม่ได้อยู่ที่ว่าใช้กฎนี้หรือว่าไม่ได้ใช้นะ แต่ว่ามันอยู่ในระดับของความทนต่างหากครับ และการแสดงความเครียดออกมา เพราะว่าแมวในบางสายพันธุ์เนี่ยจะแสดงออกแบบชัดเจน แต่บางพันธุ์เช่นอย่างบริติชที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยจะเป็นแบบเงียบ บางพันธุ์ครับก็เลือกที่จะถอย บางพันธุ์ก็เลือกที่จะสะสม แต่ว่าถ้าหากเจ้าของเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้แมวเลือกเลย ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆถอยห่างกันไปเรื่อยๆ โดยที่เจ้าของเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ ดังนั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากแมวไทยหรือว่าแมวบ้านแมววัดของเราก่อนนะ ซึ่งเป็นแมวที่คนเลี้ยงมากที่สุดเลยครับ และถูกทำให้เข้าใจผิดมากที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะเห็นว่าเป็นแมววัดแมวบ้านเลยคิดว่ามันต้องทน มันต้องอึด มันต้องเลี้ยงง่าย ความจริงครับ แมวไทยเป็นแมวที่อ่านคนได้เก่งที่สุดแล้วครับ เพราะมันเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอนมาตั้งแต่เล็ก มันเลยสามารถเรียนรู้ได้ว่าใครปลอดภัย หรือใครที่ควรหลีกเลี่ยง ดังนั้นวิธีในการดูแลแมวไทยนะครับ จึงไม่ใช่การเข้าหาครับ หรือว่าจับเล่นก่อน แต่คือการนั่งนิ่งๆ อย่าไปจ้องมันนะ อย่าเรียกด้วย วางอาหารและถอยออกเลยครับ เปิดพื้นที่ให้น้องเป็นฝ่ายเลือกเอง ถ้ามันเดินเข้ามาใกล้ๆคุณเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าคุณผ่านการประเมินแล้วครับ แต่ว่าถ้าหากมันยังนั่งห่างอยู่ หันตัวเอียงใส่ด้วยนะ หรือว่าเดินอ้อม ไม่ใช่เมินนะครับ อันนั้นเรียกว่ากำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไงดีแค่นั้นเองครับ เอาง่ายๆสรุปเลย มันมาใกล้คุณเมื่อไหร่ เอาหางมาแตะคุณนิดนึงอ่ะ นั่นแหละผ่านเกณฑ์ละ อันดับต่อมาครับ แมวบริติช ช็อตแฮร์ครับ อันนี้คือพันธุ์ที่ผมเลี้ยงเองอยู่นะ ก็คือเป็นแมวที่ค่อนข้างจะนิ่งครับ สุขุม แมวผู้ดี <laughs> ดังนั้นครับการถูกเข้าใจผิดว่าชอบให้ลูบตลอดเวลาเนี่ย ความจริงครับแมวบริติชเป็นเรียกว่าสายพันธุ์ที่ชอบรักษาระยะห่าง มากๆครับ ชอบอยู่ใกล้ แต่ไม่แตะได้ไหม ก็คือแบบมานอนอยู่หน้าเราเงี้ย แล้วก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาแตะหรือไม่แตะก็ได้อะแต่เบื้องต้นจะไม่ชอบ ดังนั้นวิธีในการดูแลครับ คืออย่าคิดว่ามันหนีเท่ากับน้องไม่โอเคนะครับ ดังนั้นครับวิธีในการเลี้ยงบริติชนั่นก็คือว่าแมวไม่หนี แต่ไม่ได้เท่ากับว่าให้เรารอลูบนะครับ คนละเรื่องนะ บางตัวไม่ชอบให้เราจับตัวมันเลยด้วยซ้ำประมาณว่า มือเองสกปรกอ่ะอย่ามาจับได้ไหมอ่ะเนี่ยคือเรื่องของแมวนะคือฟังงี้มันก็อ้าวอะไรวะอุตส่าห์ให้อาหารจับหน่อยไม่ได้หรอบางตัวไม่ชอบนะครับคือถ้าจับปุ๊บแล้วแบบมันเดินหนีหรือเดินห่างเลยหรือว่าจับที่เท้ามาแล้วมันเอาเท้าเก็บอะไรเงี้ยแปลว่าน้องไม่ชอบนะครับก็แค่แบบ อยากอยู่ใกล้ๆได้ไหมอ่ะก็แค่นั้นเองแนวๆนั้นนะแล้วก็มันคือสัญญาณว่าอนุญาตนะครับก็คือน้องเนี่ยจะมานอนใกล้เราหันหลังให้เรานะครับหรือว่าจะเอาหางมาถูอันแนวๆนี้หรือเอาตัวมาลูบอันนั้นก็แล้วแต่ครับเพราะแต่ละตัวนิสัยมันไม่เหมือนกันมันก็อีกเรื่องนึงด้วยเนาะถัดมาครับคือแมวเปอร์เซียกันบ้างครับเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะดูเฉื่อยครับนุ่มฮะและถูกอุ้มบ่อยที่สุดทั้งที่เป็นแมวที่เครียดง่ายมากๆระบบประสาทของเปอร์เซียไวต่อเสียงมากครับการจับหน้าครับลูบหัวแรงๆหรือว่าการเดินตามแบบติดๆอาจจะมีปัญหากับตัวน้องก็ได้ครับดังนั้นวิธีการดูแลสำหรับแมวเปอร์เซียนะคือแตะน้อยแต่แตะแบบสม่ำเสมอ เลือกเวลาที่น้องผ่อนคลายครับ อย่าอุ้มนะครับและถ้าอุ้มแบบน้องดิ้นมากๆเป็นไม่ได้ก็อย่าไปอุ้มเลยแปลว่าน้องอาจจะไม่ชอบไปเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคือสก็อตติชโฟลด์ครับเป็นแมวที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยมีความอ่อนไหวทางร่างกายและจิตใจมากๆและในกรณีที่เจ้าของอุ้มบ่อยๆครับเล่นบ่อยๆครับเพราะมันดูไม่ค่อยขัดขืนนั่นเลยครับเลยทำให้แมวสก็อตติชโฟลด์เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่คนชอบเลี้ยงมากครับวิธีการดูแลครับคือการอุ้มแล้วก็เลือกพื้นที่ให้แบบนุ่มๆครับแล้วคอยสังเกตอาการดูเนาะถ้าหากน้องขยับหนีหรือว่าหยุดนิ่งแบบจนเหมือนแช่แข็งอะไรเงี้ยน้องอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับต่อมาคือ American Shorthair ครับผมเป็นแมวที่บุคลิกแบบกลางๆครับดูแข็งแรงบึกบึนขี้เล่นแต่ว่าก็ต้องการสิทธิ์ในการเลือกด้วยนะครับวิธีดูแลครับอย่าเหมารวมว่าแมวอย่าง American Shorthair เป็นสายลุยนะและจะสามารถเล่นได้ตลอดเวลาต้องแยกให้ออกด้วยนะครับว่าช่วงไหนที่น้องอยากเล่นช่วงไหนที่ไม่อยากเล่นนั่นเองครับต่อมาคือ Exotic Shorthair ครับแมวตัวนี้หน้าตาจะเหมือนกับเปอร์เซียแต่ขนสั้นครับเจ้าของคิดว่าดูแลง่ายแต่ด้านอารมณ์ครับความเครียดยังคล้ายๆกับเปอร์เซียอยู่มากวิธีการดูแลครับจะค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับเปอร์เซียเลยเนาะ ต่อมาครับคือแร็กดอลครับแมวตัวนี้ได้ขึ้นชื่อว่าอุ้มง่ายที่สุดยอมทุกอย่างจุดอันตรายครับมันไม่ต่อต้านก็จริงนะแต่มันเครียดแบบเงียบๆวิธีการดูแลแมวสายพันธุ์แร็กดอลครับ ยังไงก็ได้ครับตราบใดก็ตามที่น้องอ่ะเดินมาหาเราเมื่อไหร่แปลว่าพร้อมเล่นแต่ถ้าน้องไม่ได้เดินมาหาเราเราเดินไปหานะอันนั้นอย่าเล่น แค่นั้นเลยครับเพราะแมวค่อนข้างที่จะเป็นสัตว์ฉลาดสูงมากๆครับ ต่อมาครับเบงกอลต้องบอกว่าเบงกอลแมวเป็นสายพันธุ์ที่โอ้โหพลังงานแบบสูงแบบสูงเลยอ่ะคุณต้องมีเวลาเล่นกับมันครับแล้วค่อนข้างที่จะฉลาดด้วยเลยถูกเข้าใจผิดว่าอยากเล่นตลอดเวลาครับซึ่งแมวเบงกอลเวลาเล่นมันเล่นแรง แต่มันก็เครียดได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นโดยที่เราไม่รู้อารมณ์ของมัน คุณอาจจะโดนมันข่วนเอาก็ได้ เพราะเราไม่รู้จริงๆไง เห็นตอนเล่นแล้วแบบ อ้าวอยากเล่นหรอ เล่นแรงๆได้ แต่บางอารมณ์มันเล่นไม่ได้ครับ น้องก็เลยไม่ชอบไปเลย อันดับต่อไปครับ ขอเป็นสุดท้ายละ สฟิงซ์ครับ แมวพันธุ์นี้ต้องบอกว่าต้องการความอบอุ่นอย่างเห็นได้ชัดฮะ เพราะแมวไม่มีขน <laughs> หยอกครับหยอกหยอก จริงๆเนี่ยแมวสฟิงซ์นะครับ ไม่เรียกว่าค่อนข้างจะติดอยู่พอสมควร ติดเลยแหละ เป็นยังไงดี ไม่ค่อยให้เราจับตัวมากนักสักเท่าไหร่ บางคนจับได้นะ แต่ถ้าเราไปจับในช่วงที่ตัวน้องมีไขมันเยอะๆอะ แบบเป็นไขอะครับ นั่นแหละ น้องอาจจะแบบเหนียวตัวอยู่อะ แล้วคุณยิ่งไปจับอะ มันจะยิ่งแบบหงุดหงิด เพราะแบบฉันเหนียวตัวอยู่แล้วจะมันลูบ คล้ายๆกับว่าวันนี้เราไปวิ่งออกกำลังกายครับ พอเราเหงื่อออกท่วมตัว แล้วมีใครมาจับตัวคุณชอบไหมครับ สฟิงซ์มันแบบนี้เลย แล้วสฟิงซ์เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเป็นแมวที่ไม่มีขน พอไม่มีขนก็เลยแบบว่าจะยังไงอะ ดูแลง่ายไม่อาบน้ำบ่อยหรือไม่เลยครับ ขี้ไคลเยอะกว่าแมวปกติด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามันไม่มีขนไง มันเลยมีปัญหาแทน นั่นแหละครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ ค่อนโอ้ฉลาดอะ ถ้าสฟิงซ์นี่คือฉลาดแล้วเชื่องเชื่องมากเลยครับ โอเค ก็ทั้งหมดเนี่ยผมก็เรียกว่าเป็นยกสายพันธุ์ทั้งหมดละกันนะครับ ที่แมวหลีกเลี่ยงเจ้าของและแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มีพันธุ์ที่คล้ายๆกันบ้าง มีพันธุ์ที่นิสัยไม่เหมือนกันเลย มันดังนั้นเนี่ยการก่อนที่จะเลี้ยงก็ดูสายพันธุ์นั้นก่อนดีๆแล้วกันครับว่าน้องลักษณะแบบไหนนิสัยแบบไหนเล่นแรงไหม และถ้ามันตอบโจทย์กับคุณ คุณก็สามารถรับน้องมาได้เลยนั่นเองครับ